จ้าเอ๋ไหมนะไปมุมนี้เดินตรงเข้าไปเลย
ไหนเนาะ
นี่
นั่นไง จ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋ พลางตัวนะคะพลางตัว สวัสดีค่ะ พลางตัวนะคะพลางตัว ขอโชว์ตัวใกล้ๆหน่อย เอ้าไปไหนแล้ว หนีกล้องแล้ว จะให้เป็นดาราสักหน่อยไปแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านน่ารักนะคะ นี่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เบบี้ดอน เราไม่รบกวนเขาดีกว่านะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ